สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูทะเลมาฝากกัน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำทะเลกระเทียม สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีกุ้ง ปลาหมึก กุ้งกับปลาหมึกเนี่ยล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็เคล้าด้วยเกลือป่นค่ะ เพื่อลดกลิ่นคาว กระเทียมโขลก ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เจียวกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมเราใช้ไฟอ่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราลดไฟลงเลยค่ะ กระเทียมเราเหลืองสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เราไม่ต้องตักกระเทียมขึ้นมาหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำตอนที่เอากุ้งกับปลาหมึกลงไปผัด นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ซอสหอยนางรมเลยค่ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน เดี๋ยวเรารอให้กุ้งสุกก่อนค่ะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวเรารอให้กุ้งสุกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติกัน รสชาติของกุ้งกระเทียมนะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ ตอนนี้กุ้งกับปลาหมึกก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกไทยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้โรยหน้าหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้โรยหน้าเลยค่ะ ผักชีนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูทะเลกระเทียมก็เป็นหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามเป็น Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ